ด้วยนวัตกรรมที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เมื่อการก้าวเข้าสู่ยุคดิจิทัลของสังคมมาถึง ชีวิตของผู้คนจึงเปลี่ยนไป ชีวิตการทำงานที่รวดเร็วเร่งรีบต้องแข่งขันกับเวลาได้กลายเป็นวิถีชีวิตแบบ New Normal เพื่อไปสู่เป้าหมายของชีวิตที่ตั้งไว้ บางคนทุ่มพลังกับงานที่รักจนมองข้ามความเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นสาเหตุของอาการปวดในปัจจุบัน และอาจลืมเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาปวดที่มักจะตามมาในอนาคตในช่วงอายุสูงวัย ที่ Fix and Fit หรือสถาบันรักษาความปวดและสร้างเสริมความเข้มแข็ง มีรูปแบบในการรักษาที่เน้นการรักษาเชิงรุก คือ หนึ่ง รู้ทันกับปัญหาที่เป็นสาเหตุอย่างชัดเจน และ สอง อยู่เป็น คือการอยู่ได้อย่างมีคุณภาพชีวิตในรูปแบบของสังคมยุคใหม่ที่ต้องเผชิญกับปัญหาปวด ซึ่งพบบ่อยในแต่ละช่วงของชีวิต ออฟฟิศซินโดรมเป็นกลุ่มอาการปวดเรื้อรังและเครียดจากการทำงาน เป็น Lifestyle Problem โดยเฉพาะของสังคมยุคดิจิทัล ซึ่งพบบ่อยมากจนเรียกได้ว่าเป็น New Normal โดยที่ Office Syndrome Clinic แบ่งการรักษาออกเป็นสองส่วนด้วยกัน ได้แก่ ส่วนที่หนึ่ง การรักษาเชิงรับ เป็นการรักษาอาการ เช่นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ Magnetic Stimulation เหมาะสำหรับผู้ป่วย ออฟฟิศซินโดรม กลุ่มที่มีไมเกรน และปวดหรือชาเส้นประสาทร่วม และแบบที่สอง คือการรักษาด้วยคลื่นกระแทก shock wave เหมาะสำหรับผู้ป่วยออฟฟิศซินโดรมกลุ่มที่มีปัญหากระดูกสันหลังร่วม ตลอดจนยังมีการรักษาด้วยวิธีใหม่ๆ เช่นการรักษาด้วยห้องเยือกแข็ง ลบหนึ่งร้อยสิบ องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับผู้ป่วยออฟฟิศซินโดรมกลุ่มที่มีอาการอ่อนเพลีย เครียดจากการทำงาน และมีปัญหาในการนอนหลับ ส่วนที่สองจะเป็นการรักษาเชิงรุก หรือที่เรียกว่า Work Smart ที่แนะนำให้ผู้ป่วยจัดสมดุลของร่างกาย เพื่อลดความเครียดของกล้ามเนื้อก้านคอและหลัง จัดระเบียบตำแหน่งของอุปกรณ์ในการทำงาน รวมไปถึงการจัดสมดุลภาระงานให้เหมาะสม โดยแบ่งงานหรือพักเป็นช่วง เพื่อยืดเหยียดร่างกายให้ผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้ผู้ป่วยออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ร่างกายมีความแข็งแรง เพราะการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เป็นไลฟ์สไตล์ที่เรียกว่า Life Smart ยาวิเศษอันนี้สามารถป้องกันและรักษาได้เกือบทุกโรค รวมทั้งออฟฟิศซินโดรมอีกด้วย Sport Injury and Rehabilitation Clinic ปัจจุบันผู้คนหันมาให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพมากขึ้น ไลฟ์สไตล์ที่มีการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาจึงเป็นที่นิยม การรักษาอาการบาดเจ็บจากกีฬาได้แบ่งผู้ป่วยออกเป็นสองกลุ่มได้แก่ ผู้ป่วยที่ได้รับการบาดเจ็บเฉียบพลัน มีหลักในการรักษาคือโปรแกรม Back to the Match ซึ่งเป็นการรักษาให้ผู้ป่วยกลับไปเล่นกีฬาได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย โดยแบ่งออกเป็น สาม ระยะด้วยกัน ได้แก่ ระยะที่ หนึ่ง คือการยับยั้งกระบวนการอักเสบและความปวดโดยยาและความเย็น ระยะที่ สอง คือการส่งเสริมการซ่อมแซมของเนื้อเยื่อ ซึ่งอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ใช้ในการส่งเสริมเนื้อเยื่อ คือ คลื่นกระแทก shock wave และคลื่นเลเซอร์พลังงานสูง ระยะที่ สาม คือระยะฟื้นฟูสมรรถภาพในห้องยิมหรือสระน้ำธาราบำบัด นอกจากนี้ทีมแพทย์จะฟื้นฟูสมรรถภาพและเตรียมความพร้อมที่จะกลับไปเล่นกีฬาได้อย่างปลอดภัยและมั่นใจด้วยเครื่องไอโซไคเนติก กลุ่มผู้ป่วยที่มีอาการบาดเจ็บเรื้อรังและซ้ำซ้อน ซึ่งพบได้บ่อยในนักกีฬาระดับแนวหน้า ซึ่งเป็นกลุ่มที่รู้ว่าการได้แชมป์นั้นยาก แต่ที่ยากกว่านั่นคือการรักษาแชมป์ ที่ Fix and Fit จึงมีหลักการในการรักษาที่เรียกว่า Staying Champion ซึ่งเป็นการรักษาอาการบาดเจ็บเรื้อรังซ้ำซ้อน ด้วยแนวทางการรักษาที่หลากหลาย นอกจากนี้ที่ Fix and Fit ยังมี Sport Massage หรือการนวดเพื่อลดอาการปวด เกร็งตัวของกล้ามเนื้อหลังจากการเล่นกีฬา และ Ice Lab ห้องเยือกแข็งลบหนึ่งร้อยสิบองศาเซลเซียส ซึ่งมีผลในกระบวนการหยุดยั้งการบาดเจ็บของเนื้อเยื่อ และเร่งการฟื้นตัวของนักกีฬา เป็นที่ชัดเจนแล้วว่าประเทศไทยได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ การดูแลสุขภาพโดยเฉพาะข้อเสื่อมจึงเป็นสิ่งสำคัญ อาการข้อเสื่อมในผู้สูงอายุที่พบบ่อย เช่นจะนั่งก็โอย ลุกก็โอย และอาจเคยได้ยินบางคนบ่นว่าเบื่อตัวเอง ลักษณะแบบนี้เป็นปัญหา New Normal ของสังคมผู้สูงวัย ที่ Life Span หรืออายุยืน แต่ขาด Health Span หรือคุณภาพชีวิต
การรักษาพิจารณาเป็นรายๆไปขึ้นอยู่กับอาการและความรุนแรงค่ะ เช่น หนึ่ง การรักษาด้วยยา และหรือการทำกายภาพบำบัดด้วยคลื่นกระแทก shock wave หรือเลเซอร์พลังงานสูง ซึ่งมีส่วนช่วยชะลอความเสื่อมได้ สอง การรักษาด้วยหัตถการ เช่น การฉีดสเตียรอยด์เพื่อลดอาการปวดจากการอักเสบ หรือการฉีดสารหล่อลื่นข้อช่วยลดอาการฝืดตึง หรือการฉีดเกล็ดเลือด ซึ่งเชื่อว่าช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อได้ และ สาม การผ่าตัดพิจารณาในรายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาอื่น หรือสูญเสียสมรรถภาพในระดับที่เป็นอุปสรรคต่อคุณภาพชีวิตค่ะ ที่สำคัญทุกรายควรได้รับข้อมูลเกี่ยวกับการใช้ข้อที่ถูกสุขลักษณะ การลดน้ำหนักในรายที่น้ำหนักเกิน และส่งเสริมการออกกำลังกาย หรือบริหารข้ออย่างสม่ำเสมอ เพื่อ Health Span ของคนไข้ค่ะ
โครงสร้างที่ผิดปกติเป็นปัญหาที่พบบ่อย นอกจากจะเป็นสาเหตุของอาการปวด ยังอาจมีผลต่อภาพลักษณ์ ที่คลินิกจัดโครงสร้างร่างกาย ได้นำแนวทางการรักษาที่เรียกว่า Better Look Better Health มาใช้ในการรักษาคนไข้ที่มีความผิดปกติของโครงสร้างร่างกาย ความผิดปกติของโครงสร้างร่างกายที่พบบ่อย คือภาวะกระดูกสันหลัง ที่มีทั้งคด ค่อม แข็ง และเคลื่อน แนวทางการรักษาของคลินิกจะจัดทั้งกล้ามเนื้อ เส้นเอ็น และกระดูก รวมไปถึงการรักษาแบบอื่นๆ เช่น การนวดจัดเส้นเพื่อไปจัดสมดุลของกล้ามเนื้อ และลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ การใช้ shock wave ที่จะมีผลในการลดอาการปวดและฝืดตึงของข้อ การจัดกระดูกทีละปล้องทีละปล้อง เพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์ และที่สำคัญนั่นคือการออกกำลังกาย โดยส่งเสริมการออกกำลังกายให้กับคนไข้ ซึ่งหลักในการออกกำลังกายของคนไข้กระดูกสันหลังคด นั่นคือการสร้างความแข็งแรงให้กับกล้ามเนื้อที่อ่อนแอ และเพิ่มความยืดหยุ่นในข้างที่ตึง ทั้งหมดนี้คือความตั้งใจของ Fit and Fit ก็เพื่อให้ทุกคนรู้ทันและอยู่เป็นกับปัญหาปวดจาก Lifestyle ที่พบบ่อยในแต่ละช่วงชีวิต ตั้งแต่วัยทำงานจนถึงวัยชรา โรงพยาบาล Praram 9 ติดต่อสอบถามโทร หนึ่งสองเจ็ดศูนย์ ต่อ สองหนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึงสอง หรือ ศูนย์สอง สองศูนย์สอง เก้าแปดหนึ่งเก้า